สำหรับใครที่มีปัญหาในการโหลดแอปเวอร์ชันใหม่ๆ แล้วแอปเด้งบ้าง เจอบั๊กหรือไม่ชอบกับเวอร์ชันนี้นะครับ อยากจะกลับไปเป็นเวอร์ชันเก่าก่อนหน้า ซึ่งวันนี้ก็เลยมาสอนวิธีการดาวน์เกรดนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้แอปเวอร์ชันเก่าก่อนหน้าสำหรับคนที่ใช้ iPhone iPad วิธีการดาวน์เกรดแอป iOS นะครับก็ง่ายๆเลยหนึ่งก็คือ หนึ่ง ก็คือเราต้องมี iPhone หรือ iPad ของเรานะครับรองรับตั้งแต่ iOS สิบเอ็ด จนถึง iOS สิบสี่จุดเจ็ดจุดหนึ่ง ล่าสุดนะครับ แต่ว่าเครื่องของเพื่อนๆน้องๆเนี่ยต้อง jailbreak sileo หรือว่า jailbreak Cydia ก่อนนะครับ ถึงจะทำได้ ปกติก่อนหน้ามันจะไม่มีปุ่มเวลาเราเข้ามา App Store ของ iPhone หรือ iOS นะครับ มันจะไม่มีปุ่มให้เรากดเพื่อดาวน์เกรดนะครับ มันจะมีแค่ปุ่มก้อนเมฆเพื่อดาวน์โหลดเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราติดตั้งตัวแอปนี้นะครับสำหรับเครื่องที่ jailbreak แล้วเราก็จะสามารถดาวน์เกรดไปเป็นเวอร์ชันก่อนๆหน้าได้นะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆเลยนะครับหนึ่งก็คือเราต้อง jailbreak มาแล้วนะครับ sileo หรือว่า Cydia ก็ได้ ก็ให้เราเข้ามาที่แอปอย่างของผมเป็น sileo นะครับ มาที่แหล่ง แล้วก็กดด้านบนนะครับ เพื่อกดเครื่องหมายบวกเพิ่มตัวลิงก์โค้ดที่แปะที่ผมแปะขึ้นไว้ให้ในคลิปนะครับ แล้วก็วางลงไปหรือว่าพิมพ์ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ตามที่ผมขึ้นให้นะครับ คือ C O K E P O K E S นะครับ dot G G I T H U B dot I O นะครับ ก็ข้างหน้าก็คือ H T T P S นะครับ ก็คือใส่ slash ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ในคลิปเลยครับ เมื่อเพิ่มเสร็จแล้วนะครับผม โอเค แล้วก็มาที่การค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า App Store Plus นะครับ จะมีเครื่องหมายบวก ตัวแอปตัวนี้รองรับตั้งแต่ iOS สิบเอ็ด จนถึง iOS สิบสี่จุดห้า แต่ว่าผมลองทำกับ iOS สิบสี่จุดเจ็ดจุดหนึ่ง แล้วทำได้นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งตัวแอปนี้นะครับผมจากนั้นก็ให้เรารีสปริงเครื่องนะครับ ง่ายๆเลยแค่นี้นะครับ แค่ติดตั้งตัว App Store Plus นะครับ แล้วทีนี้เราก็เข้าไปที่ App Store ของระบบนะครับของตัวเครื่องของเรา คือก่อนหน้าเนี่ย มันมันจะไม่มีตัว downgrade แท็บ downgrade ขึ้นมาให้เรา downgrade นะครับ ถ้าเป็นเครื่องปกติหรือ App Store ปกตินะครับ ถ้าเราติดตั้งตัวนี้แล้วเราจะ พอเวลาเราอยากจะ downgrade ย้อนกลับเวอร์ชันแอปก่อนหน้า ให้เราแตะค้างไว้นะครับที่ตัวก้อนเมฆหรือตัวแอปพลิเคชันนะครับ ตัวตัวแอปพลิเคชันที่เราต้องการจะ downgrade นะครับ หรือย้อนกลับเวอร์ชันนะครับ มันก็จะมีภาษาอังกฤษให้เราเลือกเป็นว่า downgrade นะครับ เราก็กดคำว่า downgrade นะครับ อย่าอย่างสมมุติตัวแผนที่ที่ผมทำการ downgrade ให้ดู อย่างสมมุติผมจะ downgrade ตัวแอป Google Map นะครับ ก็คือผมมีปัญหาแอป Google Map เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยจะเป็น ห้าจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ แล้วก็ในเครื่องที่ผมติดตั้งก่อนหน้าจะเป็น ห้าจุดเจ็ดห้า แต่ว่าผมจะย้อนให้เป็น ห้าจุดเจ็ดสี่ นะครับ เวอร์ชันที่น่าจะเสถียรของผมนะ ที่ผมใช้โอเค แล้วก็พอเรากด downgrade เนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาเลือกให้เราเลือกเวอร์ชันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในแถบเมนู downgrade เราสามารถบล็อกอัปเดตได้นะครับ เราอยากได้เวอร์ชันไหนเราก็เลือกเอาเลยนะครับ มีให้เลือกตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ เวอร์ชันก่อนๆเลย โอเค ผมจะเลือกเป็น ห้าจุดเจ็ดสี่ นะครับ ลองทำให้ดูเป็นตัวอย่าง นะครับ ก็กดแล้วก็ให้เราใส่ Apple ไอ ดี ของเรานะครับ ซึ่งคือมันจะโหลดตรงนี้นานหน่อยนะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของ Apple ไอ ดี ของเรานะครับ แล้วก็ทำมันก็ทำการดาวน์โหลด ปกตินะครับ เหมือนเราดาวน์โหลดแอป เวอร์ชันใหม่ๆอ่ะมันไม่มีส่วนของขั้นตอนนะครับ แล้วขั้นตอนมันน่าจะเป็นบั๊กมันเลื่อนเส้นทาง ไม่เชื่อมโยงกันเงี้ยนะครับ ผมก็เลยอยากจะย้อนไปเวอร์ชันก่อนๆหน้านะครับ และนี่พอทำไปทำมาผมก็เลยโอเคเอามา แนะนำสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่มีปัญหาด้วย อาจจะแอป Facebook แอป YouTube หรือแอปอื่นๆนะครับ ก็ย้อนกลับได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเกม มันจะย้อนได้นะ แต่ว่ามันอาจจะย้อนได้บางเกมนะครับ แต่ว่ามันจะขึ้นให้อัปเดตอยู่ดีนะครับ ก็คือน่าจะทำไม่ได้นะครับสำหรับพวกเกมบางเกม แค่นี้เลยนะครับผม เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ก็เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับว่าก่อนหน้าผมเป็นจุดห้าจุดเจ็ดห้า พอผมดาวน์เกรดมาผมเลือกเป็น ห้าจุดเจ็ดสี่ ก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะดาวน์เกรด เวอร์ชันไปเป็นเวอร์ชันเก่าก่อนหน้า หรือเพื่อนๆน้องๆนะครับ สงสัยยังไงหรือว่าไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามได้ใต้คลิปเลยนะครับ